สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาเบิ่งหาเลาะท่งเนาะจ้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่ มีหม่องอยู่หม่องเซา แดดฮ้อน 40 องศาเนาะจ้า เดือนเมษา มาเบิ่งอันหนองเพิ่นเนาะจ้า ปลาหลายหลายเด้นี่ มาใส่จั่นไว้ ลั่นทั้งสองหลังจ้ะ เปิดปลาแล้วเนาะ เลยบ่ยามเนาะพี่น้อง เบิ่งซื่อๆ สานี่มันเป็นแบบธรรมชาติ บ่อธรรมชาติเนาะจ้ะ แต่เก่าก็ซุปีเนาะ งัวก็ลงมากินน้ำ บ่อนละตัวหนึ่ง แดดจนค่ำจนมืดเนาะจ้ะ แดดเท่าค่ำเท่ามืด หาเลาะก็เมื่อยพี่น้อง ย่างซื่อๆ ก็เมื่อยแล้ว โอ้ย นี่จ้า วิถีชีวิตเนาะ ไทบ้านเนาะจ้ะ คิดฮอดความเก่าความหลังแต่เป็นเด็กน้อย อุดมสมบูรณ์จ้า บ่ได้แห้งได้แล้งจั่งซี้ ปีนี้บักม่วงก็บ่เป็นหน่วยเนาะจ้า บักม่วงน้อยบ่เป็นหน่วยเลย แห้งมันแล้งหลายเนาะ สิสงกรานต์แล้วเนาะจ้า ตะเว็นโลด งัวก็ราคาบ่เป็นราคาเนาะจ้ะ เลี้ยงก็ได้แต่ขี้ใส่นานี่แหละ